สวัสดีค่ะ อ้าว งามตากับแม่ไปอยู่ข้างนอก อ้าว อ้าว ตามพี่เจี๊ยบไป เจี๊ยบเอาสับปะรดให้กินนะคะ เออ กินรอก่อน พี่งามไปไหนลูก ฮะ สวัสดีค่ะคนสวย อุ้ย คนสวยพ่อใช้กำไลขาให้หนูเหรอลูก โอ้โห โอ้โห นะคะ เอาข้ามไป ข้ามไปลูก นี่ค่ะ เอ้ย งามตา งามตาทำอะไรคะ โอ้ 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 โอ้ย ลื่น ลื่นนะลูก ลื่นนะ น้องเล่นไหมล่ะลูก ทำหน้าเหงาเหงาคืออะไร ง่วงแล้วเหรอ ง่วงหรือคิดถึงพี่งาม ไม่ใช่คิดถึงพี่งามบ่คนนี่ฮะ โอ้ เตือเตือ เตือเตือคิดถึงพี่งามแล้ว เตือเตือนี่ ฮะ เอ้ย เอ้ย งอนแล้วค่ะ <laughs> งอนแล้วพ่อจ๋าไม่ให้ไปกับพี่งามค่ะ โอ้ย เด็กน้อยคิดถึงพี่ชาย โอ้ย โอ้ย นะคะ วันนี้น้องงามตาใส่กำไลขาเลย ฝึกไว้นะคะ นี่สาวน้อยของเรานะคะ ตอนนี้เขาก็อยู่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องงามตานะคะ ส่วนพี่งาม ไปไหนไม่รู้ หนีเที่ยวไปไหนเนาะ พี่งามนี่เนาะ พี่งามหนีเที่ยวบ่ละ เออ พี่งามหนีเที่ยวเลย โอ้ย งามตาโมโหแล้ว งอนพี่งามแล้ว พี่งามไม่เอาละไปด้วยเนาะ โอ้โห โอ้ย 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 นะคะ งอนตุ๊ดป่องตุ๊ดป่องแล้วค่ะตอนนี้ โอ้โห หนูโกรธให้พี่งามเหรอลูก โอ้ย อือหือ ดูค่ะ งามตา <laughs> สาวน้อยงามตา จอมป่วน สงสัยง่วง ว้ายเด็กอ้วนง่วงนอนเปล่าเนี่ยอะ อ้วนง่วงนอนแล้ว วาด อ้วนง่วงนอนอุ๊ย อุ๊ยแม่วาดร้องคิดถึงพี่งามเหรอ พี่งามหนีเที่ยวเหรอแม่โอ้พี่งามนี่เนาะ อ่ะนอนไปลูกนอนไป งามตาง่วงง่วงนะคะ ง่วงง่วงตุง โอ้ย ง่วงก็ง่วงคิดถึงพี่งามก็คิดถึง ใช่ไหม คิดถึงพี่งามเหรอลูกโอ้ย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 อ่ะโอ้ยอ่ะโอ้ยอ่ะ ไปนอนไปคนเก่งไป ง่วงไปนอนก่อนเลยเด้อไป ไปไปไปนอนไป ไม่เอาไม่เอาไปเลยไปเลยไปนอน ไป ง่วงนอนแล้วงามตาคนขี้ดื้อนี่ ขาหลังเหยียบโซ่ตัวเอง อ่ะนอนนอนไป เนือโมเทือมเทือม เอ มันเกะกะจังเลยอ่ะแม่ ไม่ชินเลยน่ะ คิดถึงพี่งามนะคะ หลับแล้ว อะไรอีกลูก มาแล้วมาแล้ววายวายวายมาแล้วมาแล้ว โอ้ยง่วง ง่วงจังเลย ง่วงจังเลย นอนลงลูกนอนลง โอ้เสียงครวญไม่ วาดครวญหาพี่งามแล้วตอนนี้ นอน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  มอบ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 เร็ว เอ้ยถอยถอยถอย ถอยงามตาถอย ถอย ถอย ถอยมาเร็วถอยมาเร็ว ไม่ไหวจะไปเล่นคอกนะลูกไปนอนเร็วๆคนเก่งเร็ว ไปแล้วเขาอยากไปนอนในคอกเขานะ เออ คิดถึงพี่งามอ่ะลูกโอ้ยนะ พี่งามไปไม่ชวนหนูเลยแม่บ่ะ โอ้ย คุณพ่อคุณแม่ก็ยืนกินชิลอยู่นะคะตอนนี้ ตีหน้าเศร้างามตา ทำหน้าเศร้าคิดถึงพี่ชาย จะนอนไหมเนี่ย คิดถึงพี่จะนอนหลับไหม หลับไม่ลงค่ะแม่ ไม่เล่นเลยตอนนี้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อือหือ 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 ดูค่ะ ดูค่ะ โอ้ย แม่กวาดยังไม่เสร็จเลย <laughs> งามตาเล่นแล้วเข้ามาเล่นเข้ามาเล่น เมื่อไหร่จะนอนเนาะคนนี่เนาะ เอาเหยียบเหยียบขาเหยียบไว้ลูก เออนะ ตัวนี้แบบ ง่วงจริงนะ ง่วงจังนะ แต่ไม่ยอมนอนนะคะ ตัวนี้ โอ้ยทำหน้า คิดถึงพี่ค่ะ แม่แม่จ้า ใครก็ได้มาพาหนูไปหาพี่หน่อย โอ้ เอาเดี๋ยวแม่ กวาดลานนอนหนูแป๊บหนึ่งนะลูก ดูงามตา เออ จะมานั่งเก้าอี้เหรอลูกฮะ พี่งามไปเที่ยวไม่ชวนหนูเลยใช่ไหมลูก อ๋อ ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ
ทำหน้าฟินโอ้โอ้
กดกระดิ่งติดตามให้ช่องงามโชคFamily กันด้วยนะคะ
โอ้ย
มาเป็นกำลังใจให้น้องงามตาและครอบครัวกันด้วยนะคะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยได้เชือกอะไรเล่นอีกแล้ว
มาชมความน่ารักของเด็กๆของเรากันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ